ดี คุจะโอ้
ก็จะเออ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ทำใหม่ indy หันหน้ามาก่อน ดี ดีคุจะโอ้ก่อน
จะอ้อ
อืม คุจะ <laughs> น่ารักอีหลีว่ะ อู้ปีนี้น้ำเยอะนะเนี่ยนี่ขนาดข้าวขนาดนี้สงสัยได้เกี่ยวข้าวในน้ำ
มีผลกับเม็ดข้าวไหมถ้าน้ำมันเยอะ
ไม่มีอ่ะ แต่ก็จะตากข้าวในน้ำหน้าก็ต้องตากบนบนเขาถึงมีคูคูน้ำอย่างนี้ไว้ไง วิวิ ทวดอยู่ไหมเรียกสิลูก ทวดอยู่ไหมครับสิ อืมปุ๊บพี่
เกี่ยวอะไรปุ๊บ